ห่างหายกันไปนานเลยนะครับคุณผู้ชม กว่ามายาทีวีจะอัปเดตผลคะแนนสำหรับรางวัลศิลปินลูกทุ่งแห่งปี เพราะในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ก็จะมีรายชื่อศิลปินชื่อดัง และมีแต่ศิลปินดังๆ ระดับแนวหน้าของเมืองไทย ในมายาทีวีอวอร์ด สองพันยี่สิบสี่ และผลคะแนนในการอัปเดตจะเป็นไปอย่างไรกันบ้างนะครับ ตามไปดูกันเลยนะครับคุณผู้ชม โดยจะเป็นการอัปเดตผลคะแนน จาก เอส เอ็ม เอส ในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ สี่ สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ เรามาดูผลคะแนน โดยจะเรียงอันดับจากน้อยไปหามาก เริ่มจาก เอ็ม จี สอง เบลนิพาดา เอ็ม จี สี่ ธัญญาอาสยาม ผลคะแนนอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ็ม จี สิบ เต้ยอภิวัฒน์ ผลคะแนนอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ็ม จี หก ลำไยไหทองคำ เอ็ม จี แปด มีนตรา อินทิรา ผลคะแนนอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ็ม จี เก้า มนแคนแก่นคูณ ผลคะแนนอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ็ม จี สาม นุกธนาดล เอ็ม จี ห้า ต่ายอรทัย เอ็ม จี เจ็ด แอนอรดี ผลคะแนนอยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่ากันนะครับ และอันดับหนึ่งก็ยังคงเป็นไรอันกาจบัณฑิต โดยจะมีผลคะแนนอยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ และเป็นไปตามคาดนะครับสำหรับผลคะแนนล่าสุดในวันนี้ ลูกชายไรอันก็ยังคงนำอันดับหนึ่งอยู่นะครับคุณผู้ชม และผลคะแนน ก็จะเป็นเพียงการรวบรวมจากการส่ง เอส เอ็ม เอส เท่านั้นนะครับ ยังไม่รวมคูปอง และยังเหลือเวลาให้คุณผู้ชม ร่วมกันโหวตได้ไปจนถึง สิบห้า กันยายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ โดยพิมพ์รหัสในการโหวต แล้วส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่หกแปด เก้าเก้าแปดแปด หนึ่ง โหวตเท่ากับ หนึ่ง คะแนนนะครับ ครั้งละ หก บาท และอีกหมายเลข สี่หกแปด เก้าหกหกหก หนึ่ง โหวตเท่ากับ สิบ คะแนนนะครับ ครั้งละ หกสิบ บาท และอีกช่องทางก็คือโหวตผ่านคูปอง บิ๊กโหวต โดยข้อดีของคูปองนะครับ ก็จะมีผลคะแนนโหวตมากที่สุด โดยสั่งซื้อได้ที่ Facebook มายาทีวี สำหรับคูปองหนึ่งใบ ก็จะโหวตได้ ห้าสิบ คะแนนนะครับ และยังเหลือเวลาให้ เอฟ ซี แฟนคลับของศิลปินทุกๆท่าน ร่วมกันโหวต และโหวตเข้ามาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ และต้องขอแสดงความยินดีกับอันดับหนึ่งในสัปดาห์นี้ ได้แก่ เอ็ม จี หนึ่ง ไรอันกาจบัณฑิต ผลคะแนนอยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และอีก สาม ศิลปินที่มีผลคะแนนเท่ากันได้แก่ เอ็ม จี สาม นุกธนดล เอ็ม จี ห้า ต่ายอรทัย และ เอ็ม จี เจ็ด แอนอรดี ผลคะแนนอยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ และผลคะแนนในสัปดาห์นี้ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม และยังสูสีกัน และยังไม่การันตีว่าว่าศิลปินท่านใดจะได้คะแนนโหวตมากที่สุด เพราะยังไม่รวบรวมผลจากคูปองนะครับ และถ้าคุณผู้ชมมาดูจากการประกาศในมายาทีวี ในข้อที่ สาม ก็คือ ผลคะแนนจากคูปองบิ๊กโหวตในรอบที่ หนึ่ง โดยทางเพจนะครับ ก็จะมีการรวบรวมผลประกาศในวันที่ สิบห้า สิงหาคมที่จะมาถึงนี้นะครับ และที่สำคัญในข้อที่ สี่ ก็จะมีการประกาศผลผู้เข้าชิง ห้า อันดับในแต่ละรางวัลนะครับ ในวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด นี้แล้วนะครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือใจความสำคัญจากทางเพจได้แจ้งมาล่าสุด รักใครเชียร์ใครอยู่ เพิ่มเติมผลคะแนนเข้ามากันได้อีกนะครับ และนี่ก็คือการสรุปผลคะแนนล่าสุดจากมายาทีวีที่ผ่านมานะครับ หากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวใหม่ฉับไวทุกวันติดตามได้ที่ เอ็น เอส พี หนึ่งเก้าแปด รายงานสดทุกความเคลื่อนไหว ขอบคุณทุกการติดตามรับชม สวัสดีครับ